คือแบมเหนื่อยไม่ได้เลย ทุกคนแม่เหนื่อยกว่าแบมเยอะมาก แม่เหนื่อยมากจริงๆมันเป็นความฝันหนูกับแม่ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือหนูอยากให้แม่สวย หนูอยากให้แม่สวยแล้วแม่เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเวลาแบบแบมบอกว่าแต่งตัวแต่งหน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบโอ๊ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันจะดูเป็นตัวตลกไม่เคยอายเลย ไม่เคยอายเลยถึงตอนเด็กนะแบมโดนล้อเยอะมากทุกคนแบมโดนล้อเรื่องแม่เยอะมากว่าแบบแม่หน้าประหลาดแม่เป็นอะไรเงี้ยแม่แบบ คือแบมเหนื่อยไม่ได้เลยทุกคนแม่เหนื่อยกว่าแบมเยอะมาก แม่เหนื่อยมากจริงๆ ที่ร้องไห้เพราะว่าดีใจนะ <laughs> ที่ร้องไห้เพราะว่าดีใจ ดีใจไม่คิดว่าจะมีคนแบบ มารักพวกเราเยอะขนาดนี้ ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณที่มีคนรักหนูเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็เหมือนมันเป็นความฝันหนูกับแม่ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือหนูอยากให้แม่สวย หนูอยากให้แม่สวยแล้วแม่เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเวลาแบบแบมบอกว่าแต่งตัวแต่งหน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบโอ๊ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันจะดูเป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ย ที่ก็จะชอบแบบไม่มั่นใจนี่ก็บอกว่า สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้วแล้วแบบไม่เคยแบบ ไม่เคยอายเลย ไม่เคยอายเลยถึงตอนเด็กนะแบมโดนล้อเยอะมากทุกคนแบมโดนล้อเรื่องแม่เยอะมากว่าแบบแม่หน้าประหลาดแม่เป็นอะไรเงี้ยแม่แบบ คือ ตอนเด็กๆอ่ะถ้าเด็กๆเลยตอนประถมอ่ะแบมจะไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็จะบอกว่า ทำไมหน้าแม่เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่เคยแคร์แบมก็ไม่เคยแคร์อะไรเลยแบมก็สุดท้ายมาคนที่อยู่ข้างแบมก็คือแม่ <laughs> ไม่ต้องร้อง
ตัวนั้นเนาะห่อให้
ดีใจไงเพราะมันเคยมีครั้งหนึ่งที่ แม่มาถามแบมว่าอยากให้แม่ไปรับที่โรงเรียนไหมถ้าไม่อยากให้แม่ไปถ้าอายเพื่อนนะแม่จะให้พี่ไปรับ แบบว่าก็ไม่คิดว่าแม่จะคิดอย่างนั้นเพราะแบมไม่เคยทำให้แม่รู้สึกว่า แบมเคยทำให้แม่รู้สึกไหมว่าแบมไม่อยากให้แม่ไปเจอเพื่อนแบม
ไม่แบมไม่ทำแต่ว่า คนที่โรงเรียนเขามองหน้าแม่ไง ก็แม่ก็รู้สึกกลัวแบมอายไงแม่ก็เลยถาม แต่แบมก็บอกแบมไม่ได้อาย คือแม่ก็ดีใจก็คือก็ร้องไห้
คือแบมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย ทุกคนแบมไม่เคยทำให้แม่รู้สึกว่าแม่เป็นปมของแม่ว่าแบบ เออ หน้าแม่ไม่สวย หน้าแม่แบบคนกลัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเอาอะไรไปใส่อย่างนั้นเลยถึงแบมจะโดนเจอมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายมันก็เขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็คงรู้แหละว่า มันเป็นอะไรยังไงเขาก็มาถามว่าเป็นคำถามที่แบบรู้สึกว่าเออ ทำไมแม่ถึงคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ย เป็นเพราะเราเหรออะไรเงี้ย แล้วแม่ก็บอกว่าไม่เอา ถ้าเขาใครอยากคิดยังไงก็ปล่อยให้เขาไปแบบอยากให้แม่ไปรับอะไรเงี้ย
แล้วก็แบมก็บอกว่า เขาไม่คบก็ไม่เป็นไร แม่ก็คือแม่ของแบม อันเนี้ยก็คือแม่ ก็คือร้องไห้เลยแบบ ก็ดีใจที่ลูกไม่ได้คิดแบบนั้นไง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ